ก็อขอเล่าเรื่องปัจจุบัในให้ฟังสักเรื่องหนึ่งอาตมามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งบทพร้อมกันแต่ว่าเขาบสถ์เป็นาเดียวเขาก็ศึกศึกแล้วก็ไปแต่งงานเมื่อแต่งงานในแต่การตนสมัยสงครามโลกครั้นที่สองเขาต้องถูกเกณฑ์ไปที่เพชรบูรณ์เพื่อสร้างสถานที่ของทหารแล้วก็เป็นโรคไข้ให,ขใหญ่ไข้ใหญ่มาจากที่นั่น กลับมาถึงบ้านก,ก็เป็นโรคปรอดอักเสบึ้นเป็นวันนรกเขาอยู่ใกล้วัดบะุงโคมอำเภอเสนนาจังหวัดพระนครศีเวลานั้นอาตมาเป็นเจ้าว่าอยู่ที่นั่นในเมื่อเขาปว่วยหนักอตาตม,มาก,ก็ไปอยู่ไปเทศเวลานั้นเทิเทศเดินกว่าถึงกลับวัดขณะที่กลับมาถึงว้ดก็มีคนส่งข่าวบอกว่าจวนเขาชื่อจวน ชวนเพื่อนของท่านมาบวชนะเวลานี้ป่วยหนักมากโพูดไม่มีเสียงแล้วบ้านเขาอยู่ข้างวัดอาตมาก็เลยชวนพระอีกข้าองค์ไปเยี่ยมพอไปถึงพอไปนั่งใกล้ๆก็าถามว่าจวนจำฉันได้ไหมเขาก็พูดแผ่วเบามากพอจำได้คขอรับเขาจะยกมือไหวแต่ก็ไหวไม่ไหวแสดงถึงความเคารพ ก็เลยถามเธนึกในใจว่าคนถ้าจะตายถ้าจะไปนรกมันต้องเห็นกองไฟถ้าจะไปสวรรค์ต้องเห็นพระหเห็นสิ่งที่เราทําบุญตามแบบฉบับก็ถามถ่าจารเวลานี้เธอเห็นอะไรถ้างเห็นไฟครับเสร็จบอกเสร็จนะเห็นกองไฟถามกองโตไหมบอกกองโตวควรับ ตั้งอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลบอกอยู่ไม่ไกลครับใกล้ๆนี่แหละครับก็นึกในใจว่าถ้าเห็นกองไฟอย่างนี้มันลงในรกกันแน่แล้วพวกนี้จะไม่ผ่านไม่ผ่านสนักพยายมไม่มีการสอบสวนลงดิ่งเลยหนักหนักมากคือถามบัญญาเพราะว่ามีสตังค์ไหมถ้ามีสตงังค์ยังขอเขาหน่อยเขาบอกมียี่สิบบาทเอาไว้ยี่สิบบาทก็เอา แล้วก็ส่งเงินมายี่สิบบาทใช้เลยมือใส่มือจวนอาจับสองมือเข้าวนมกันบอกจวนว่าตามฉันนะบอกว่าให้ตั้งใจตามนี้นะทันนพูดสะเธอไม่ต้องพูดสะเธอนึกในใจว่าข้าวเจ้าขอ,อนําเงินยี่สิบบาทนี้ชําระหนี้สงทึงเคยเอาของสงมาจากวัดที่มีพระกด็ดีวัดที่ไม่มีพระกด็ดีวัดร้างกอตาม แล้วก็ฐานที่ของสงโดยไม่มีสภาพไปไนไ้ก็ดีนำมาด้วยการรู้เท่าไม่ถึงการก็ดีแล้วจเจตนาก็ตามขอจําระนีส่สงเงินยี่สิบบาทแกก็พยักหน้าถ้าแต่ว่า,าถามว่าพระอิชอบด้ดยไหมพระองชอบด้ด้สาธุพร้อมกันพระก็สาธุที่หลังก็ถามใหม่ถามว่าจวนเวลานี้กองไฟงยังมีไหมบอกเขาบอกไม่มีแล้วครับ เขาว่ามีอะไรเห็นพระประธานในโบสถ์มันลอยอยู่ข้างหน้าเเลยนั่งยิ้มดีใจแล้วเอาทุกคนแล้วเราแย่งพระญายมนะเดียว่าแย่งพระญายมทุกคนนั่นแล้วเขาบอกจวนตอนนี้ไปภาวนาว่าพุทโธนะแต่ภาวนาเบาๆพุทโธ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 พอสิ้นเสียงก็เลยสิ้นสิ้นลมหายใจก็โลงความว่าแกตายแกคราวนั้นไปสวรรค์นี่บรรดาญาโยมพระธบริษัททุกท่าน ขึ้นชื่อว่าพุทธาตั้งติกำเนิดคือการนึกถึงพระเจ้ามีคุณมากอย่างนี้